ฝันให้ไกล ไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองกับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผมวันนี้เราอยู่กับคุณหมอพงษ์ศักดิ์นะฮะเรียกได้ว่าคุณหมอนี่ก็มีประสบการณ์ชีวิตในวัยเด็กผ่านมาอย่างโชคโชนนะครับถามคุณหมอนิดนึงครับว่าถ้าเกิดสมมติเราย้อนกลับไปในวัยเด็กได้เนี่ยคุณหมอภูมิใจไหมหรือว่าอยากจะกลับไปแก้อะไรในวัยเด็กบ้างไหมฮะ
เอาภูมิใจครับ ภูมิใจที่ผ่านวัยเด็กมาได้นี่ก็เรียกว่าภูมิใจแล้วเพราะว่า ในวัยเด็กเนี่ยชีวิตผมเนี่ยเกิดมาเนี่ยไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมา
ครับ
แล้วก็พ่อแม่ก็ยากจน
ครับ
ผมเรียนไปเนี่ยขาดเรียนไปบ่อยๆ
อืม
เพื่อต้องไปช่วยพ่อแม่ทำงาน
ครับ
ถึงแม้จะขาดเรียนยังไงก็เรายังสามารถเรียนได้ มาเป็นที่หนึ่งมาถึงได้เรียนต่อ
ครับ อืม
ถ้าเราไม่ท้อเนี่ยเราก็สามารถทำอะไรให้สำเร็จได้ชีวิตเราก็ประสบความสำเร็จได้
ครับผม ครับผมคุณหมอเริ่มเข้ามาสู่ความเป็นหมอเต็มตัวแล้วทีนี้ได้มีวางแผนอนาคตไว้ไหมครับผมว่าเรียนจบไปเราจะเป็นหมอทางด้านไหนอะไรยังไงครับ
เออจริงๆคือเข้าไปเรียนแพทย์ที่ศิริราชแล้วเนี่ยครั้งแรกก็ตั้งใจที่ว่าก่อนที่จะมาจากจังหวัดตราดเนี่ยว่า
ครับ
คิดว่าถ้าจบแพทย์แล้วเนี่ยเราก็จะกลับไปเป็นแพทย์ที่จังหวัดตราด
อืมอืม
แต่ว่ามันก็เรียนไปเรื่อยเรียนไปเรื่อยแล้วตอนหลังๆมาชีวิตมันผกผันไปเองครับ
ผกผันหลายอย่างมาถึงเรื่องของการเรียนกันต่อคุณหมอระหว่างเรียนไปเรื่อยเนี่ยมี ท้อถอยบ้างไหมครับในเรื่องของการเรียนเพราะถือว่ายากอยู่นะฮะ
ยากมันยาก
อืม
แล้วก็ ท้อถอยคงไม่ท้อถอย
ครับ
แต่ว่าก่อนนอนนี่ต้อง ภาวนาขอพระให้ช่วยให้จบแพทย์หน่อยเพราะว่า
อืม <chuckles> ครับ
ไอ้การเรียนมันหนัก
ครับ
มันไม่แน่ว่าจะจบหรือเปล่า
อืม
เพราะก่อนนอนก็ต้องภาวนาขอให้คุณพระคุณเจ้าช่วย
สมัยก่อนนี้เขาเรียนกันหกปีเหมือนสมัยนี้ไหมฮะ
สมัยก่อนเรียนสี่ปี
สี่ปี
สี่ปีจบ
ก็คือเป็นเตรียมแพทย์สองปีแล้วไปเรียนแพทย์ต่ออีกสี่ปี
เตรียมแพทย์มาสองปีแล้วใช่ใช่ครับ
ครับผมอ่าทีนี้มีเรื่องราวสนุกสนุกบ้างไหมฮะระหว่างการเรียนแพทย์ ว่าคุณหมอก็เจอประสบการณ์อะไรที่สนุกหรือเป็นความทรงจำของคุณหมอบ้างไหมครับ
มัน มันก็ไม่สนุกเท่าไหร่หรอกนะ
อืม
มัน มันค่อนข้างจะน่ากลัวมากกว่า
ครับ
นั่นก็คือการที่พอไปเรียนแพทย์มันต้องชำแหละศพ
อ่า
พอชำแหละศพพอมันก็อยู่กันหลายคนพอชำแหละศพก็ไม่มีอะไรก็เปิดไฟก็นั่น
ครับ
แต่พอ พอชำแหละศพเสร็จก็พร้อมใจกันที่ต้องกลับพร้อมกัน
อืม ครับผม
มันเราไม่อยากอยู่คนเดียวแต่
ครับ
ความจำเป็นต้องอยู่คนเดียวนั่นก็คือว่าเดินออกมาถึงประตูแล้วปิดไฟหมดแล้ว
อ่า ครับ
ลืมของไว้ที่โต๊ะศพ
ทีนี้ต้องกลับเข้าไปเอาละ
กลับเข้าไปเอาคนเดียวเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวหน่อย
อ่า ครับ
ยังไงก็ต้องกลับไปแล้วต้องรีบวิ่งออกมา
<chuckles> แต่ว่าไม่เจออะไรใช่ไหมครับคุณหมอ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
มีประสบการณ์แบบเสียวๆพิเศษแปลกๆไหมฮะ
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
อ่ะ อ่ะอย่างนี้คนที่เป็นหมออย่างไงครับคุณหมอ
ครับ
อย่างเรื่องเลือดเรื่องของอ่ ความเป็นความตายอย่างนี้คุณหมอมีกลัวมีกดดันบ้างไหมฮะ
พอเรียนไปมันก็จะชินเพราะว่ามันก็จะค่อยๆเห็นเลือดค่อยๆเห็นการผ่าตัดค่อยๆเห็น
จะชิน อืม
คนเสียชีวิตพวกนี้มันก็ทำให้เรามีความเคยชินไป
ครับผม
ครับ
อืมทีนี้ถามคุณหมอต่อว่าในเรื่องของแรงบันดาลใจในการเรียนแพทย์เนี่ยนอกจากกรณีที่คุณหมอได้บอกไปก็คือคุณแม่เสียโดยที่ไม่รู้โรคมีแรงบันดาลใจอื่นไหมครับที่ทำให้สามารถที่จะเรียนแพทย์จนจบสี่ปีได้สำเร็จ
อ๋อไม่มีนอกจากปณิธานที่เราได้ตั้งมาว่าเรามาเหมือนกับลูกหมานะต้องต้องกลับแบบราชสีห์เพราะนั้นเราต้องต้องเรียนแพทย์ให้จบเท่านั้นเอง
ครับ อืม
ครับ
ก็คือเป็นความกดดันเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจแรงกระตุ้นส่วนตัว
ครับ
ครับผมทีนี้คุณหมอฮะช่วงระหว่างการเรียนแพทย์อย่างนี้จะต้องมีช่วงที่เหนื่อยละมีช่วงที่เครียดเพราะว่าแพทย์อ่านหนังสือเยอะคุณหมอมีวิธีรับมือกับความเครียดยังไงบ้างครับ
เอาส่วนใหญ่ก็เล่นกีฬา
อืม
เล่นกีฬามันจะทำให้คลายคลายเครียดได้
ครับผมครับผมนอกจากการเล่นกีฬาแล้วคุณหมอมีทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างไหมฮะในมหาวิทยาลัย
เอ่อผมมีกิจกรรม ในมหาวิทยาลัยมี
ครับ
เพราะว่า ท่านรู้จัก คุณหมอกระแส
ครับผม
คุณหมอกระแสก็เรียนรุ่นเดียวกับผม
อืม
คุณหมอกระแสมักจะคุณหมอกระแสที่เป็นคนของมหาชน
ครับ
จิตใจท่านมักจะช่วยเหลือคนอื่น
อืม
ท่านก็บอกพงศักดิ์ ถ้าจะเรียนที่ไหนเนี่ยนะ ถ้าไม่มี กิจกรรมอะไรช่วยกับคณะหรือโรงเรียนเขาเลยเนี่ยเขาเรียกว่าขโมยที่เรียน
อืม ครับ อืม
เพราะนั้นผมเข้าไปที่คณะแพทย์เนี่ยผมก็ไปทำกิจกรรมผมเป็น ประธาน
ครับ
ร้านค้า
อืม
ให้แก่คณะแพทย์
ครับผม
ก็ทำสมุดทำดินสออะไรอะไรมา มาขาย
ครับผม นะก็ถือว่าทำกิจกรรมไปด้วยระหว่างเรียนเล่นกีฬาหาเวลาว่างใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับ
ครับผมทีนี้คุณหมอครับผมในใบประวัติเนี่ยเราอ่านมาเจออันนี้กินก็อ่านเจอแล้วแอบงงนะครับว่าคุณหมอมีเคยเป็นเด็กวัดมาก่อน
อ๋อแน่นอน
ที่มาที่ไปคืออะไรยังไงครับคุณหมอ
ครอบครัวเราไม่ใช่เป็นครอบครัวที่ร่ำรวย
ครับ อืม
มาจากครอบครัวที่ยากจนเพราะนั้นก็ไอ้บ้านช่องเนี่ยไม่มีหรอกเงินที่จะไปอยู่หอพักก็ไม่มี
ครับ
แล้วก็ ไปอยู่ที่ ไปอยู่กับญาติเขานี่ก็สองปีแล้วเพราะนั้นพอมาเรียนแพทย์ได้เนี่ยก็ต้องหาที่อยู่ใหม่
ครับ อืม อืม
หาที่อยู่ใหม่ก็ ที่อยู่ดีที่สุดก็คือวัด
ไปอยู่วัด
อยู่วัด
ตอนเรียนนักเรียนแพทย์แล้วเนี่ยนะฮะ
เรียนแพทย์เนี่ยผมอยู่วัดเป็นลูกศิษย์วัด
ครับผม อืม
ก็
แล้ว
ก็มันใกล้มหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็เป็นเป็นสถานที่ที่ที่เหมาะที่เราควรจะไปอยู่
อืม ตอนนั้นอยู่วัดอะไรครับคุณหมอ
วัดบวรครับ
วัดบวรใกล้ๆกับคณะแพทย์
วัดบวร ขณะอยู่ที่บางลำพู
ครับผม
ครับ
ทีนี้ช่วงประสบการณ์ระหว่างอยู่วัดนี่เรากินนอนยังไงครับอยู่กับใครยังไง
อ๋ออยู่วัดนี่ ถือว่าเป็นประสบการณ์ของชีวิตที่มีค่าสำหรับผมมากเพราะว่าข้อหนึ่ง เราไปอยู่ในสถานที่ดี
ครับ
นะตอนนั้นก็เป็นเป็นเป็นเด็กรุ่นหนุ่ม
ครับ
สถานที่ดีแล้วก็ใกล้พระ
อืม
พระท่านก็เมตตาท่านก็สอนพระก็ได้สอน เพราะนั้นแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือกินข้าวก้นบาตร
ครับผม
นะเพราะนั้นก็จะทำให้เรามีความ ประหยัด
ครับ
รู้จักประหยัดรู้จักคุณค่าของอาหาร
อืม
เพราะนั้น ได้ประโยชน์เยอะการอยู่วัด
มีความลำบากบ้างไหมครับ ระหว่างอยู่วัดว่ามีช่วงที่
อ๋อแน่นอนแน่นอนยังลำบากชีวิต เด็กๆของรุ่นจนกระทั่งรุ่นหนุ่ม
อืม
ลำบากมาตลอด ก็เรียกว่า อดมื้อกินมื้อเนี่ย
ครับผม
เมื่อสมัยเป็นนักเรียนแพทย์ผมก็กิน ถ้าเรียกเป็นเป็นทางพระก็เรียกฉันสองมื้อ ไม่มีสามมื้อเหมือนกับคนอื่นหรอก
ไม่ได้กินอิ่มนอนหลับสบายเหมือนคนอื่นเขาครับผม
ไม่มีไม่มี สองมื้อจนกระทั่งมีเงินมีทองเดี๋ยวนี้ก็ยังฉันสองมื้อ
<laughs> ติดมาจากสมัยเด็ก
ติดมาจากสมัยเด็ก
ครับผมอ่านะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือเรื่องราวนะครับ เป็นช่วงสมัยคุณหมอเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ แต่ว่าช่วงหน้านะฮะเราจะมาดูกันว่าคุณหมอทำยังไงถึงสามารถที่จะพัฒนา และในที่สุดเวลาต่อมาคุณหมอประสบความสำเร็จเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันกับฝันให้ไกลไปถึงครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
อยากรู้เคล็ดลับความสวยของจอยเหรอคะ จอยใช้ เอ็ม ที ไอ Timeless Ultimate Lipstick ช่วยเพิ่มเสน่ห์และความมั่นใจค่ะ คุณก็สวยได้ เอ็ม ที ไอ Timeless Ultimate Lipstick สีสันสวยสดใส ให้ความคมชัดและติดทนกลมกลืนกับเรียวปากอย่างเป็นธรรมชาติ เนื้อเนียนเรียบให้สัมผัสที่นุ่มลื่น บางเบา ทำให้คุณงามเลอค่าเหนือกาลเวลา เอ็ม ที ไอ Timeless Ultimate Lipstick